ขอสวัสดีผู้ติดตามช่องขึ้นทินบานลักนะครับผม ในคลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องเฮาไปเลี้ยงแพะนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมเลี้ยงก็คือเป็นการเอาไปผูกตามไหล่ทางนะครับผมหรือว่าตามคันไถนาใหญ่ของผมนะครับผมให้แพะมันกินหญ้า เอามันไปเปลี่ยนบรรยากาศอยู่สถานที่ภายนอกนะครับ มันก็สิได้ บ่เครียดนะครับผมเอาไปกินหญ้าข้างนอกนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับมีแดดจักหน่อยนะครับ ผมก็สิรอให้หญ้าแห้งนะครับ ผมจึงสิเอาแพะผมออกไปผูกเลี้ยงข้างนอกนะครับ ว่ากะสิลดการเกิดพยาธิให้แพะเฮานำนะครับผม เชือกที่ผมใส่ผูกล่ามนะครับก็จะบ่ค่อยยาวนะครับก็จะประมาณเมตรหน่อยๆนะครับผมเพราะว่า มันจังบ่ถึงเข่าถึง ผักของข้าเจ้านะครับผม ผมก็จะมีบ่วงข้อให้ทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นเชือก ห้อยอยู่ข้อนะครับ ก็จะเป็นหลวมๆในจักหน่อยนะครับ จะบ่ค่อยหัดข้อเขานะครับเฮาก็ ผูกก็ลากไปนะครับ แพะมันบ่ค่อย ถอยหลังให้เสือกหลุดนะครับ คือเสือกมันก็จะหลุมออกหัวแพะได้นะครับ แต่ละตัวนะครับ ผมก็ จะใช้วิธีนี้นะครับ ผูกมันก็อยู่นะครับ กินหญ้ากินหยังมันก็หากินได้ตามสบายของมันนะครับบ่อึดอัดนะครับบ่เฮ็ดให้มัน กินหญ้ายากนะครับผม แต่ว่าวิธีนี้นะครับ คนที่บ่เคยผูกบ่เคยล่ามนะครับ แพะอาจจะตกใจหรือว่าผูกเลี้ยงบ่ได้นะครับ มันก็ต้องผ่านการฝึกนะครับผมก็ ก่อนที่เลี้ยงแบบนี้ได้ผมก็ฝึกมันก่อนนะครับผมก็เริ่มล่ามก่อนแล้วก็ พยายามล่ามมันไว้ใกล้ๆกันนะครับเพราะมันมักอยู่กันเป็นฝูงนะครับก่อนจะล่ามแยกกันไปเรื่อยได้นะครับผม ยามมันบ่เห็นหมู่บ่เห็นหยังมันก็จะฮ้องนะครับบ่กินหญ้านะครับ ผมผูกที่แรกมันก็จะแล่นนะครับแล่นเสือกหัดข้อนะครับก็ ถ้าคนเคยลองก็น่าจะเคยเห็นนะครับผมแต่คนลองเบิ่งนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ง่ายนะครับซุ่มใดที่มันผูกบ่ได้อีหลีผมก็ปล่อยออกนะครับผมก็จะเก็บไว้แต่ซุ่มที่มันคุ้นคนแล้วก็ บ่ตื่นเสือกนำนะครับผมมันก็จะเลี้ยงง่ายนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้นะครับมันก็บ่ได้หาหญ้ามาให้มันนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศให้มันนำยามเลี้ยงเฮาก็บ่ได้เฝ้ามันนะครับผม ประเภทอาหารแพะเนี่ยครับมันก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่กินเกือบทุกอย่างอีหลีนะครับผมเพราะว่าผมเลี้ยงมันก็ กินได้เบิดทุกอย่างนะครับผมแพะผมเป็นแพะพื้นบ้านนะครับผมกินง่ายอยู่ง่ายนะครับสุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับบ่ค่อยป่วยบ่ค่อยเป็นอีหยังนะครับผมยาผมก็บ่ค่อยได้ฉีดนะครับก็สิมีเฮ็ดยาฆ่าพยาธิให้มันแน่นะครับยาบำรุงผมบ่ค่อยฉีดให้แพะนะครับ ทำพยาธิบางที่ผมก็สิทำเป็นรายโตไปนะครับเฮาก็เบิ่ง สุขภาพมันเบิ่งขนมันเอานะครับผม เช็คตรวจสอบสุขภาพมันเอานะครับ สังเกตเอานะครับว่าง่ายๆนะครับผม ผมก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้รอบรู้นะครับในการเลี้ยงแพะนะครับ แต่ผมก็ฝึกเลี้ยงไปเรื่อยนะครับก็มีหยังก็เข้ามา พูดคุยกันได้คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ผมก็ มีประสบการณ์จริงนะครับ อาจจะมีอิหยังแชร์ให้เป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการเลี้ยงหรือว่าอยากลองเลี้ยงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามกับรับชมคลิปนะครับ ผมขอขอบคุณครับ